ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการพัฒนางานตามข้อตกลง พี เอ สำหรับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งครู วิทยาฐานะ ไม่มีวิทยาฐานะ ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ข้าพเจ้า นางสาวมุกดาน้อยสงวน โรงเรียนบ้านภูมิศาลา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขตสาม ส่วนที่หนึ่ง ข้อตกลงพัฒนางานตามมาตรฐานตำแหน่ง ข้าพเจ้า นางสาวมุกดาน้อยสงวน ตำแหน่งครู วิทยาฐานะ ไม่มีวิทยาฐานะ กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย สอนในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม จำนวน ยี่สิบเก้า ชั่วโมงต่อสัปดาห์ ข้าพเจ้า วิเคราะห์มาตรฐานคุณลักษณะที่พึงประสงค์ ตัวบ่งชี้ในหลักสูตรวิชาภาษาไทย พศสองพันห้าร้อยหกสิบ เพื่อจัดทำหลักสูตรสถานศึกษาระดับประถมศึกษาปีที่หก โดยมีการปรับประยุกต์ใช้ให้เหมาะสมกับบริบทของสถานศึกษา และบันทึกผลหลังการสอน เพื่อสะท้อนผลการจัดการเรียนรู้ โดยเน้นให้ผู้เรียนได้เรียนรู้โดยการเรียนปฏิบัติจริง และลงมือกระทำด้วยตนเอง ส่วนที่สอง ข้อตกลงในการพัฒนางานที่เป็นประเด็นท้าทาย ในการพัฒนาผลลัพธ์การเรียนรู้ของผู้เรียน ประเด็นท้าทาย เรื่อง การจัดการเรียนการสอนเรื่องประโยคพาเพลิน โดยใช้รูปแบบ Active Learning และพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนวิชาภาษาไทย ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หก โรงเรียนบ้านภูมิศาลา ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เนื่องจากนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หก โรงเรียนบ้านภูมิศาลา มีพื้นฐาน ด้านการอ่านภาษาไทยไม่คล่อง อ่านได้ แต่ไม่เข้าใจความหมายของประโยค เกิดปัญหาและเรียนรู้ได้ช้า ครูผู้สอนจึงได้ใช้วิธีการพัฒนาทักษะการอ่านประโยค แบบฝึกหัดเสริมทักษะเพื่อแก้ปัญหาด้านการเรียนรู้เรื่องประโยคของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หก และเพิ่มผลสัมฤทธิ์ในวิชาภาษาไทยให้สูงขึ้น ผลลัพธ์ในการพัฒนาตามประเด็นท้าทาย เชิงปริมาณ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หก โรงเรียนบ้านภูมิศาลา ร้อยละแปดสิบ ได้รับการพัฒนาเรื่องประโยคอยู่ในระดับดีขึ้นไป เชิงคุณภาพ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หก โรงเรียนบ้านภูมิศาลา ร้อยละแปดสิบ ได้รับการพัฒนาเรื่องประโยคให้สูงขึ้น ตรงตามมาตรฐานคุณลักษณะที่พึงประสงค์ และมีคะแนนโอเน็ตวิชาภาษาไทยสูงกว่าระดับประเทศ ขอบพระคุณท่านคณะกรรมการทุกท่านที่ให้เกียรติมาประเมินในครั้งนี้ ขอขอบพระคุณค่ะ